ประกาศชัดเรื่องผู้รับมรดกคนที่สี่ รักมาครึ่งชีวิตเพิ่งมีข่าวดีครั้งแรก ทายาททั้งสี่ นางบี-อ้ายสติ๊ก ประกาศชัดเรื่องผู้รับมรดกคนที่สี่ เป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลคนดังแห่งแดนอีสานที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางบีเน็ตไอดอลคนดังเจ้าของเพจนางบีที่มีคนติดตามกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน เพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่านางบีนั้นเป็นสาวตลกอารมณ์ดีแถมยังขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารอีกด้วยเพราะว่าทุกวันนี้เธอทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่าง และที่ทำเอาหลายคนอิจฉาไปตามๆกันก็คือเรื่องความรักค่ะเพราะว่าปัจจุบันนางบีอยู่กับแฟนหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวที่บ้านเกิดของเธอที่ จังหวัดสุรินทร์ คู่นี้บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆๆๆหยอกล้อกันสวีทกันเก่งมากๆและถึงแม้ว่านางบีนั้นจะร่ำรวยมากมีทั้งรถหรูมีบ้านหลังใหญ่โตแต่เธอกับไอสติ๊กแฟนหนุ่มฝรั่งก็ไม่เคยทำตัวหวือหวาเลย ยังคงใช้ชีวิตแบบบ้านๆอยู่กลางท้องทุ่งนาบรรยากาศสดชื่นแล้ว ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่านางบีนั้นเธอเคยมีครอบครัวมาแล้วมีลูกกับสามีเก่าถึงสามคนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้ลูกๆทั้งสามคนของนางบีนั้นก็อาศัยอยู่กับคุณพ่อที่ต่างประเทศแต่ก็มีไปมาหาสู่กันบ้างล่าสุดนางบี ก็อวดรูปที่ถ่ายกับลูกแล้วมีไอสติ๊กด้วยโดยระบุว่าดวงใจของแม่ และอีกโพสต์ที่ระบุว่าลูกชายคนโตนางบีภาพนี้สองปีที่แล้วโอ้ยยอยยอมแล้วค่ะบ้านนี้เขาหน้าตาดีทั้งบ้านเลยจริงๆลูกชายก็ฉายแววความหล่อเข้มมาแต่ไกล ส่วนลูกสาวก็ออร่าความสวยมาเต็มและอย่างโพสต์นี้ที่นางบีอวดลูกสาวว่าอวดลูกสาวบ้าง นางบอกว่าหมามีรู้ไหมคะว่าหนูตัวเล็กเป็นอันดับสองของห้อง แม่ก็เลยแซวนางกลับคืนว่ายังมีคนตัวเล็กกว่าหนูอีกหรอแค่นั้นและนางหัวเราะก้ากกแล้วมีการย้อนคืนหนูก็ตัวเล็กเหมือนหมามีแหละหนูเจสิบเอ็ดปีสูงแค่หนึ่งร้อย ห้าสิบเซนติเมตรเองจ้า หนูเจสน่ารักสดใสจริงๆเลยลูกแถม ยังได้ความสวยมาจากคุณแม่อย่างเต็มๆเลยอีกด้วยโตขึ้นไปนี่เป็นเน็ตไอดอลหรือว่าดาราได้สบายเลยนะคะยิ้มทีโลกสดใส เลยอายุสิบเอ็ดปีแล้ว น่ารักมากๆงานนี้ทำเอาแฟนคลับที่ติดตามเข้ามาชื่นชมในความสวยหล่อของลูกทั้งสามคนของนางบีกันรัวๆเลยว่าลูกสาวสวยมากจ้าลูกชายก็หล่อหลาย ป้าโทสติ๊กบอกแม่นธรรมดาเด้อบไดห้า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 ลูกชายคนโตสูงกว่าแม่แล้วลูกสาวสวยคนเล็กก็หล่อจะน้องบีน้องๆมาเมืองไทยเหรอคะลูกๆน่ารักทุกคนค่ะ ลูกๆลูกๆของนางบีสวยหล่อทุกคอ